เกาอี้เตี่ยน สูงกว่านี้อีกนิดนึง เกาอี้เตี่ยน สูงกว่านี้อีกนิดนึง 一天，小明的妈妈带小明去看芭蕾舞表演。วันหนึ่ง คุณแม่ของเสี่ยวหมิงพาเสี่ยวหมิงไปชมระบำบัลเล่ต์ 一天，小明的妈妈带小明去看芭蕾舞表演。วันหนึ่ง คุณแม่ของเสี่ยวหมิงพาเสี่ยวหมิงไปชมระบำบัลเล่ต์ 第一次来看的小明见芭蕾舞演员都踮着脚跳舞。เป็นครั้งแรกที่เสี่ยวหมิงเห็นนักเต้นระบำบัลเล่ต์ทุกคนต่างต้องเขย่งเท้า 第一次来看的小明见芭蕾舞演员都踮着脚跳舞。เป็นครั้งแรกที่เสี่ยวหมิงเห็นนักเต้นระบำบัลเล่ต์ทุกคนต่างต้องเขย่งเท้า 好奇地问妈妈。เสี่ยวหมิงถามคุณแม่อย่างสงสัย 好奇地问妈妈。เสี่ยวหมิงถามคุณแม่อย่างสงสัย。
妈妈，他们为什么不找一个高一点的演员呢？คุณแม่ครับ ทำไมเขาไม่หานักเต้นระบำที่สูงกว่านี้อีกนิดนึงครับ 妈妈，他们为什么不找一个高一点的演员呢？คุณแม่ครับ ทำไมเขาไม่หานักเต้นระบำที่สูงกว่านี้อีกนิดนึงครับ ถ้าท่านชอบ กรุณา กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ